อนุตตริยะสาม หนึ่ง ทัศนานุตตริยะ ความเห็นอันยอดเยี่ยม สอง ปฏิปทานุตตริยะ การปฏิบัติอันยอดเยี่ยม สาม วิมุตตานุตตริยะ ความพ้นอันยอดเยี่ยม อธิบาย อนุตตริยะแปลว่า ภาวะอันยอดเยี่ยม สิ่งที่ยอดเยี่ยมคือคุณธรรมที่ยอดเยี่ยม จำแนกไว้เป็นสามประการคือ หนึ่ง ทัศนานุตตริยะ ความเห็นอันยอดเยี่ยม ได้แก่ การเห็นธรรมที่เป็นความรู้ความเห็นระดับญาณที่เกิดขึ้นภายในใจของบุคคล ด้วยการศึกษา การพิจารณา การปฏิบัติ อย่างที่ทรงแสดงว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นชื่อว่าเห็นตถาคต แม้การเห็นพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ก็ชื่อว่าเป็นการเห็นอย่างยอดเยี่ยม สอง ปฏิปทานุตตริยะ การปฏิบัติอันยอดเยี่ยม ได้แก่ การปฏิบัติในไตรสิกขาทั้งสาม มีการสำรวมระวังในศีล การปฏิบัติพัฒนาจิตให้บริสุทธิ์จากนิวรณ์ทั้งหลายเป็นต้น และการปฏิบัติเช่นนี้ถือว่าเป็นยอดกว่าการปฏิบัติทั้งหลาย สาม วิมุตตานุตตริยะ การพ้นอันยอดเยี่ยมได้แก่ การพ้นจากกิเลสอาสวะอย่างเด็ดขาด เป็นอกูปธรรม คือไม่กลับมากำเริบอีก เพราะการปฏิบัตินั้น อนุตตริยะสามประการนี้ สงเคราะห์เข้าในสัทธรรมสาม คือทัศนานุตตริยะ สงเคราะห์เข้าในปริยัติสัทธรรม ปฏิปทานุตตริยะ สงเคราะห์เข้าในปฏิบัติสัทธรรม วิมุตตานุตตริยะ สงเคราะห์เข้าในปฏิเวสสัทธรรม แนวคำถามคำตอบ ถาม หนึ่ง ธรรมอะไรได้นามว่าอกูปธรรม วิมุตตานุตตริยะได้แก่วิมุตติชั้นไหน ตอบ ธรรมที่ละได้แล้วไม่กลับมากำเริบอีก หมายถึงผู้ที่ได้สมาบัติแล้ว สมาบัตินั้นจะไม่เสื่อมไปเลย เรียกว่าอกูปธรรม แปลว่า ธรรมที่ไม่กำเริบ วิมุตตานุตตริยะได้แก่ วิมุตติชั้นสมุจเฉทวิมุตติ และนิสสรณวิมุตติ ถาม สอง ท่านผู้บากบั่นในอันกำจัดกิเลสและสังโยชน์ เพื่อผลอันสูงสุดคือพระนิพพาน จัดเข้าในอนุตตริยะประเภทไหนได้หรือไม่ เพราะเหตุไร ตอบ ได้ จัดเข้าในปฏิปทานุตตริยะ เพราะการบากบั่นพยายามในอันกำจัดกิเลสและสังโยชน์ เข้าลักษณะแห่งสัมมาปฏิบัติ จัดเป็นส่วนปหานะหรือมัคคปฏิปทา เป็นการปฏิบัติอย่างสูง ซึ่งพระอริยเจ้าทุกๆพระองค์ดำเนินไปแล้ว ถาม สาม ทัศนานุตตริยะ ย่อมมีได้ด้วยการศึกษาปริยัติธรรม หรือมีได้ด้วยปฏิปทานุตตริยะอย่างไร ตอบ ทัศนานุตตริยะย่อมมีได้ด้วยการศึกษาปริยัติธรรม และปฏิบัติควบคู่กันไป ถาม สี่ จงแสดงอนุตตริยะสามโดยความเป็นเหตุและผลแห่งกันและกัน ตอบ แสดงได้ดังนี้ ความเห็นธรรมด้วยญาณ จัดเป็นทัศนะที่ยอดเยี่ยม เป็นเหตุให้ปฏิบัติได้ยอดเยี่ยม ทั้งในส่วนปหานะและภาวนา เมื่อปฏิบัติถึงทางที่ยอดเยี่ยม ก็พ้นจากกิเลสาสวะ เป็นอกูปธรรม เพราะปฏิปทานั้นจิตหลุดพ้น ก็เพราะรู้ด้วยญาณ ถาม ห้า อนุตตริยสามนี้ สงเคราะห์เข้าในสัทธรรมสามได้หรือไม่ ถ้าได้จงสงเคราะห์มาดู ตอบ สงเคราะห์ได้ ทัศนานุตตริยะ สงเคราะห์เข้าในปริยัติสัทธรรม ปฏิปทานุตตริยะ สงเคราะห์เข้าในปฏิบัติสัทธรรม วิมุตตานุตตริยะ สงเคราะห์เข้าในปฏิเวทสัทธรรม อภิสังขารสาม หนึ่ง ปุญญาภิสังขาร อภิสังขารคือบุญ สอง อปุญญาภิสังขาร อภิสังขารคือบาป สาม อเนนชาภิสังขาร อภิสังขารคืออเนนชา อธิบาย อภิสังขารหมายถึง สภาพที่ปรุงแต่งผลแห่งการกระทำของบุคคล หรือเจตนาที่เป็นตัวการในการกระทำกรรม มีสามประการคือ หนึ่ง ปุญญาภิสังขาร อภิสังขารคือบุญ ได้แก่ สภาพที่ปรุงแต่งฝ่ายดี ประกอบด้วยเจตนาอันเป็นกุศล เช่น การกระทำที่เกิดจากความไม่โลภ การบริจาคทานเป็นต้น ผลจากการกระทำนั้นท่านเรียกว่าทานมัย แม้เจตนาที่เป็นกุศลอย่างอื่น ซึ่งเกิดขึ้นแล้วทำให้คนกระทำกุศลอย่างใดอย่างหนึ่ง ทางกาย วาจา ใจ ก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน เมื่อกล่าวโดยเจตนาที่ละเอียดลงไปได้แก่ เจตนาที่ประกอบด้วยกามาวจรกุศลแปดกับรูปาวจรกุศลห้า สอง อปุญญาภิสังขาร อภิสังขารคือบาปได้แก่สภาพที่ปรุงแต่งฝ่ายซึ่งประกอบด้วยอกุศลเจตนาเช่น คนฆ่าสัตว์เพื่อบริโภคแสดงว่าการฆ่านั้นไม่ใช่ฆ่าเฉยๆแต่ฆ่าเพราะจิตถูกความอยากกินเนื้อสัตว์ปรุงแต่ง จึงได้ฆ่าสัตว์ เจตนาที่เป็นบาปเป็นตัวกระตุ้นให้คนทำบาป เมื่อกล่าวโดยพิสดารได้แก่ อกุศลเจตนาสิบสองประการคือ อกุศลเจตนาที่เป็นกามาวจรฝ่ายโลภมูลแปดโทสะมูลสองโมหะมูลสอง สาม อเนนชาภิสังขารอภิสังขารคืออเนนชาได้แก่ความไม่หวั่นไหวเป็นสภาพปรุงแต่งภพที่มั่นคงได้แก่ กุศลเจตนาที่เป็นอรูปาวจรสี่ หมายภาวะจิตที่แน่นอนมั่นคงด้วยพลังสมาธิ จากจตุตฌานไปจนบรรลุอรูปฌานสี่ฌานใดฌานหนึ่ง แนวคำถามคำตอบ ถาม หนึ่ง อปุญญาภิสังขารกับอภิสังขารเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไร เป็นกุศลกรรมหรืออกุศลกรรม ตอบ อปุญญาภิสังขารคือบาปธรรมที่ตกแต่งสัตว์ให้เลวต่างๆกัน ตามวิบากแห่งอกุศลธรรมนั้นๆส่วนอภิสังขารท่านหมายถึงกุศลกรรม และอกุศลกรรมอปุญญาภิสังขารจัดเป็นอกุศล อภิสังขารจัดเป็นทั้งกุศลและอกุศล ถาม สอง อภิสังขารสามและสังขารสาม จัดเข้าในปัญจขันธ์ รวมลงในขันธ์ได้บ้างหรือไม่ถ้าได้จงจัดมาดู ตอบได้ กายสังขารจัดเข้าในรูปขันธ์วจีสังขารและอภิสังขารจัดเข้าในสังขารขันธ์จิตตสังขารจัดเข้าในปัญญาขันธ์และเวทนาขันธ์ ถาม สาม คำว่าสังขารในบาลีว่าอวิชชาปัจจยาสังขาราเพราะอวิชชานั้นเป็นปัจจัยจึงมีสังขาร ดังนั้นหมายเอาสังขารประเภทไหน มีลักษณะอย่างไร ท่านจำแนกไว้อย่างไร ตอบ ได้แก่อภิสังขารสามประเภท มีลักษณะเป็นสภาพผู้ปรุงแต่ง ท่านจำแนกไว้เป็นสามประเภทคือปุญญาภิสังขารอภิสังขารคือบุญอปุญญาภิสังขารอภิสังขารคือบาปอเนนชาภิสังขาร อภิสังขารคืออเนนชา ถาม สี่ สังขารมีมาก แต่เมื่อย่อแล้วมีสองคือ สังขารเหตุกับสังขารผล อยากทราบว่าสังขารเหตุกับสังขารผลนั้นคือสังขารประเภทไหน ชี้หลักมาดู ตอบ สังขารเหตุนั้นได้แก่ อภิสังขารสาม คือปุญญาภิสังขาร อปุญญาภิสังขาร และอเนญชาภิสังขาร ส่วนสังขารผลนั้นได้แก่ อุปาทินนกะสังขาร และอนุปาทินนกะสังขารนั่นเอง สังขารพวกนี้จะดีเลวอย่างไร ก็เพราะสังขารเหตุคือบุญและบาปนั้นเป็นผู้ตกแต่ง ถาม ห้า สังขารสองและสังขารสามต่างจากสังขารในปัจจัยการอย่างไร จงอธิบายให้เห็นจริง ตอบ สังขารสองหมายเอาอุปาทินนกะสังขารและอนุปาทินนกะสังขาร ส่วนสังขารสามหมายเอากายสังขาร วจีสังขาร จิตตสังขาร ต่างจากสังขารในปัจจัยการ ซึ่งหมายถึงปุญญาภิสังขาร อปุญญาภิสังขาร และอเนญชาภิสังขาร ถาม หก อภิสังขารสามต่างจากสังขารขันธ์อย่างไร หรือเหมือนกันและต่างจากสังขารสามอย่างไร จงชี้แจงพอได้ความ ตอบ อภิสังขารสามกับสังขารขันธ์เหมือนกัน เพราะเพ่งสังขารขันธ์เป็นกุศล อกุศล อัพยากฤตต่างจากกายสังขาร จิตตสังขาร วจีสังขาร เพราะเพ่งอภิสังขารสามเป็นสมาบัติ อาสาวะสาม หนึ่ง กามาสวะ อาสวะคือกาม สอง ภวาสวะ อาสวะคือภพ สาม อวิชชาสวะ อาสวะคือวิชชา อธิบาย อาสวะแปลว่า กิเลสเครื่องหมักดองอยู่ภายในจิตสันดานของสัตว์ และไหลซึมซ่านไปย้อมจิต เมื่อประสบอารมณ์ต่างๆ มีสามประการคือ หนึ่ง กามาสวะ อาสวะคือกาม ได้แก่ความใคร่ในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ที่ใจของตนกำหนดว่า น่าใคร่ น่าปรารถนา น่าพอใจ รวมทั้งความใคร่ในอารมณ์ที่เกิดกับใจ สอง ภวาสวะ อาสวะคือภพ ได้แก่ความชื่นชมยินดีในความมีความเป็นต่างๆ ที่ตนกำหนดหมายว่าน่ายินดี น่าปรารถนา เช่น ต้องการเป็นเศรษฐี ต้องการมีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงๆ รวมถึงความพอใจในชีวิต ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ที่ตนพอใจและเห็นว่าเป็นสุข สาม อวิชชาสวะ อาสวะคืออวิชชา ความเขลา ได้แก่ความไม่รู้ตามความเป็นจริงของสิ่งนั้นๆ ว่าเป็นอย่างไร เป็นอะไร จนเกิดความหลงในเรื่อง หรือสิ่งต่างๆ โดยไม่รู้ภาวะที่เป็นจริงของสิ่งเหล่านั้น การรู้การเห็นของจิตที่มีอวิชชานั้น ไม่เป็นการรู้การเห็นตามที่เป็นจริง แต่เกิดความรู้ความเห็นในสิ่งทั้งหลาย ตามที่ตนคิดว่ามันเป็น หรือกำหนดให้มันเป็น อาสวะทั้งสามนี้พระพุทธเจ้า พระอรหันต์ท่านละขาดด้วย อาสวะขยญาณ คือญาณที่ทำให้อาสวะหมดสิ้นไป แนวคำถามคำตอบ ถาม หนึ่ง อะไรเรียกว่าอาสวะ มีเท่าไหร่ อะไรบ้าง ตอบ กิเลสเครื่องหมักดองอยู่ภายในจิตสันดานของสัตว์ และไหลซึมซ่านไปย้อมจิต เมื่อประสบกับอารมณ์ต่างๆ เรียกว่าอาสวะ มีสามประการคือ กามาสวะ อาสวะคือกามหนึ่ง ภวาสวะ อาสวะคือภพหนึ่ง อวิชชาสวะ อาสวะคือความเขลาหนึ่ง ถาม สอง อาสวะกับกิเลสเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไร ใครเป็นผู้ละได้ และละได้ด้วยอะไร ตอบ ต่างกัน อาสวะหมายเอาอาการที่หมักดองอยู่ในใจ ส่วนกิเลสหมายเอาความเศร้าหมองแห่งจิตใจ ซึ่งเป็นผลสืบเนื่องมาจากอาสวะ พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์เป็นผู้ละได้ และละได้ด้วยอาสวัคยญาณ ถาม สาม อาสวะ โยคะ โอคะ ได้แก่อะไร ทำไมจึงได้ชื่ออย่างนั้นอย่างนั้น ตอบ อาสวะได้แก่ กาม ภพ อวิชชา ที่ได้ชื่อว่าอาสวะ เพราะเป็นสภาพหมักหมมอยู่ในสันดานสัตว์ โยคะและโอคะได้แก่ กาม ภพ ทิฏฐิ อวิชชา ที่ได้ชื่อว่าโยคะ เพราะเป็นเครื่องประกอบสัตว์ไว้ในภพ ที่ได้ชื่อว่าโอคะ เพราะเป็นดุจห้วงน้ำอันท่วมใจสัตว์ ถาม สี่ อวิชชาสวะ อาสวะคืออวิชชา ความไม่รู้นั้นหมายถึงไม่รู้อะไร ตอบ หมายถึงความไม่รู้ตามความเป็นจริงของสภาวะนั้นๆ ว่าเป็นอย่างไร เป็นอะไร จนเกิดความหลงในเรื่องหรือสิ่งต่างๆ โดยไม่รู้ภาวะที่เป็นจริงของสิ่งเหล่านั้น การรู้การเห็นของจิตที่มีอวิชชานั้นไม่เป็นการรู้การเห็นตามที่เป็นจริง แต่เกิดความรู้ในสิ่งทั้งหลาย ตามที่ตนคิดว่ามันเป็น หรือกำหนดให้มันเป็น ถาม ห้า อาสวะเทียบกับสังโยชน์ข้อไหนได้หรือไม่ ถ้าได้จงเทียบมาดู เมื่อต้องการขจัดอาสวะให้เด็ดขาดไป จะต้องบำเพ็ญธรรมอะไรเพื่อแก้หรือตัด ตอบ ได้ กามาสวะเทียบกับกามราคะ ภวาสวะเทียบได้กับรูปราคะ อวิชชาสวะเทียบได้กับอวิชชา ต้องบำเพ็ญอนาคามิมรรคและอรหัตมรรคให้เกิดขึ้น จึงจะตัดหรือแก้ได้ กรรมสาม หนึ่ง กายกรรม กรรมทำทางกาย สอง วจีกรรม กรรมทำทางวาจา สาม มโนกรรม กรรมทำทางใจ อธิบาย กรรม หมายถึง การกระทำที่ประกอบไปด้วยเจตนา ถ้าเจตนาดีก็เป็นกุศลกรรม กรรมดี ถ้าเจตนาไม่ดีก็เป็นอกุศลกรรม กรรมชั่ว แต่ในที่นี้ใช้เป็นคำกลางๆ หมายถึงส่วนดีก็ได้ ส่วนชั่วก็ได้ จำแนกไว้เป็นสามคือ หนึ่ง กายกรรม กรรมทำทางกาย ถ้าเป็นกรรมดีก็เป็นกายสุจริต เช่น ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ถ้าเป็นกรรมชั่วก็เป็นกายทุจริต เช่น ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม สอง วจีกรรม กรรมทำทางวาจา ถ้าเป็นกรรมฝ่ายดีก็เป็นวจีสุจริต เช่น ไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ ถ้าเป็นกรรมฝ่ายชั่ว ก็เป็นวจีทุจริต เช่น พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ สาม มโนกรรม กรรมทำทางใจ ถ้าเป็นกรรมฝ่ายดีก็เป็นมโนสุจริต เช่น ไม่โลภอยากได้ของคนอื่น ไม่พยาบาทปองร้ายคนอื่น เห็นชอบตามทำนองครองธรรม ถ้าเป็นกรรมฝ่ายชั่วก็เป็นมโนทุจริต เช่น โลภอยากได้ของคนอื่น พยาบาทปองร้ายคนอื่น เห็นผิดจากทำนองครองธรรม แนวคำถามคำตอบ ถาม หนึ่ง อะไรเรียกว่ากรรม มีกี่อย่าง ว่าโดยผลมีเท่าไหร่ ต่างจากทวารอย่างไร ตอบ การกระทำที่ประกอบไปด้วยเจตนาชื่อว่ากรรม มีสามอย่างคือ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ว่าโดยผลมีสองอย่างคือ กุศลกรรม อกุศลกรรม ต่างจากทวาร เพราะทวารหมายเอากาย วาจา ใจ ที่เป็นของเดิม อันเป็นหนทางให้ทำกรรม ถาม สอง คำว่ากรรมแปลว่า การกระทำนั้นทราบแล้ว แต่อยากทราบว่าทางที่จะทำกรรมนั้นมีกี่ทางอะไรบ้าง ตอบ ทางที่จะกระทำกรรมนั้นมีสามทางคือ ทางกายเรียกว่ากายกรรม มีฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม ทางวาจาเรียกว่าวจีกรรม มีพูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ ทางใจเรียกว่ามโนกรรม มีความโลภ พยาบาท เห็นผิดจากทำนองครองธรรม ถาม สาม ในบรรดากรรมทั้งสามนั้น กรรมประเภทไหนสำคัญที่สุด เพราะเหตุไร ตอบ กรรมทั้งสามนั้น มโนกรรมนับว่าสำคัญที่สุด เพราะเมื่อมโนกรรมที่เป็นมโนทุจริตเกิดขึ้นแล้ว ก็เป็นสาเหตุให้กายกรรม วจีกรรม ที่เป็นฝ่ายทุจริตเกิดขึ้นตาม เพราะเมื่อเจตนาเกิดขึ้น ก็เป็นสาเหตุให้คนทำกรรม ทั้งทางกายและทางวาจา ทั้งฝ่ายกุศลและอกุศล ถาม สี่ กรรมทั้งที่เป็นกุศล ทั้งที่เป็นอกุศล เกิดทางทวารไหน และกรรมนั้นมีอะไรเป็นอาหาร อธิบาย ตอบ เกิดทางทวารคือ กาย วาจา ใจ มีมโนสัญเจตนาเป็นอาหาร อธิบายว่า กิริยาที่เป็นกรรมนั้นต้องประกอบความจงคิด มิฉะนั้นไม่เป็นกรรม ความจงคิดก่อให้เกิดผลคือกรรม เพราะฉะนั้นกรรมจึงมีมโนสัญเจตนาเป็นอาหาร ถาม ห้า กรรมสามกระจายออกเป็นสิบได้หรือไม่ ถ้าได้จงกระจายให้ครบสิบ โดยเทียบเคียงกับอะไร ตอบ กรรมสามกระจายออกเป็นสิบได้ดังนี้ กายกรรมจัดเป็นสาม วจีกรรมจัดเป็นสี่ มโนกรรมจัดเป็นสาม โดยเทียบเคียงกับกรรมบทสิบ ทวารสาม หนึ่ง กายทวาร ทวารคือกาย สอง วจีทวาร ทวารคือวาจา สาม มโนทวาร ทวารคือใจ อธิบาย ทวารแปลว่าช่อง หรือทางออก อันเป็นที่มาแห่งความดีหรือความชั่วก็ได้ ท่านจำแนกไว้เป็นสามทางคือ หนึ่ง กายทวาร ทวารคือกาย ได้แก่ การกระทำทางกาย เช่น การฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ การประพฤติผิดในกาม จัดเป็นกายกรรม ใช้ให้คนอื่นทำ จัดเป็นวจีทวาร กายทวารนี้ ถ้าแสดงออกในด้านดี ก็เป็นกุศลกรรม สอง วจีทวาร ทวารคือวาจา ได้แก่ การแสดงออกทางวาจา เช่น พูดโกหก พูดคำหยาบ พูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อ จัดเป็นวจีทวาร ถ้าทำกายวิการ เช่น พยักรับ หรือสั่นศีรษะ จัดเป็นกายทวาร วจีทวารนี้ ถ้าแสดงออกในด้านดี ก็จัดเป็นกุศลกรรม สาม มโนทวาร ทวารคือใจ ได้แก่ การแสดงออกทางจิตใจ เช่น ความคิดโลภอยากได้ของคนอื่น คิดพยาบาทปองร้ายผู้อื่น หรือความคิดเห็นผิดจากทำนองครองธรรม จัดเป็นมโนทวาร การรูปคลำพัสดุที่อยากได้ ด้วยจิตคิดจะลัก เป็นกายทวาร การบ่นว่า ทำอย่างไรดีหนอ จักได้พัสดุนั้นมา จัดเป็นวจีทวาร มโนทวารนี้ ถ้าแสดงออกมาในด้านดี ก็เป็นกุศลกรรม แนวคำถามคำตอบ ถาม หนึ่ง กรรมทั้งที่เป็นกุศล ทั้งที่เป็นอกุศล เกิดทางทวารไหน และกรรมนั้นมีอะไรเป็นอาหาร อธิบาย ตอบ เกิดทางทวารทั้งสามคือ กายทวาร วจีทวาร มโนทวาร มีมโนสัญเจตนาเป็นอาหาร อธิบายว่า กิริยาที่ต้องทำกรรมนั้น ต้องประกอบด้วยความจงใจ มิฉะนั้นไม่เป็นกรรม ความจงใจก่อให้เกิดผลคือกรรม เพราะฉะนั้นกรรมจึงมีมโนสัญเจตนาเป็นอาหาร ถาม สอง กรรมทั้งสามย่อมออกมาทางทวารอย่างเดียว หรือออกได้ทุกทวาร จงชี้แจงมาดู ตอบ มิใช่ออกมาจากทวารอย่างเดียว เช่น กายกรรม ย่อมออกมาทางกายทวารก็มี ทางวจีกรรมก็มี แม้วจีกรรมก็ออกมาทางวจีทวารบ้าง ทางกายทวารบ้าง มโนกรรมก็ออกมาทั้งสามทาง เช่น ทำเองเป็นกายทวาร ใช้ให้คนอื่นทำเป็นวจีทวารเป็นต้น ถาม สาม บ่นว่าทำอย่างไรดีหนอจักได้พัสดุสิ่งนั้นๆ เป็นกรรมในทวารใด จงชี้แจง ตอบ การบ่นว่าทำอย่างไรดีหนอจึงจะได้พัสดุสิ่งนั้นๆ เป็นวจีทวาร เพราะวาจาเป็นช่องทางของกรรมนั้นๆ ถาม สี่ ทวารหมายถึงอะไร มีเท่าไหร่ อะไรบ้าง เป็นกุศลหรืออกุศล ตอบ ทวารหมายถึงช่องหรือทางออกของกรรม มีสามทางคือ กายทวาร วจีทวาร มโนทวาร เป็นทั้งอกุศลกรรมและกุศลกรรม ถ้าแสดงออกมาในด้านความดีก็เป็นกุศลกรรม ถ้าแสดงออกมาในทางด้านไม่ดีก็เป็นอกุศลกรรม และการที่จะทำกรรมได้ก็ต้องมาจากทางทวารทั้งสามนี้เท่านั้น ถาม ห้า กรรมสามกับทวารสามเหมือนกันหรือต่างกัน และเป็นผลเนื่องถึงกันอย่างไร ตอบ ต่างกัน กรรมหมายถึงเจตนาหรือการกระทำที่ทำด้วยความจงใจ เรียกว่ากรรม ต่างจากทวาร เพราะทวารหมายเอา กาย วาจา ใจ ที่เป็นของเดิม ซึ่งเป็นหนทางให้ทำกรรม และเป็นผลเนื่องกัน เพราะเมื่อบุคคลมีเจตนา ย่อมทำกรรมด้วยกายบ้าง วาจาบ้าง ใจบ้าง ที่เป็นกุศลและอกุศล ถาม หก จงจัดมโนกรรมให้เป็นไปได้ในสามทวาร ตอบ มโนกรรมฝ่ายอกุศลมีสามคือ อภิชฌา พยาบาท มิจฉาทิฏฐิ อภิชฌาเป็นมโนกรรม จับรูปคลำพัสดุที่อยากได้ แต่ไม่มีไถยจิต จัดเป็นกายทวาร รำพึงแต่ในใจจัดเป็นมโนทวาร พยายามเป็นมโนกรรม จับศัตราวุธ มีท่อนไม้เป็นต้น เป็นกายทวาร บนว่าขอให้สัตว์เหล่านี้จงถูกเบียดเบียน จงถูกฆ่า เป็นวจีทวาร เป็นแต่รำพึงในใจ จัดเป็นมโนทวาร มิจฉาทิฐิเป็นมโนกรรม การกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นอกพุทธศาสนา เป็นกายทวาร กล่าวว่าทำบุญให้ทานไม่มีผล เป็นวจีทวาร รำพึงแต่ในใจ เป็นมโนทวาร